จะบอกว่าสิ่งสำคัญหนึ่งอย่างที่จะทำให้เราทะลุกรอบในการเรียนคณิตศาสตร์ คือการอ่านโจทย์แล้วก็รู้ว่ามันคือเรื่องอะไร อันนี้สำคัญมาก อย่างเช่นเวลาพี่ป๊อปเจอโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าถ้า x ลบ a หารไอ้นี่ได้ลงตัว ถ้า x ลบ a หารไอ้ตัวนี้ได้ลงตัว เวลาพี่ป๊อปเจอโจทย์อย่างเงี้ยปุ๊บพี่ป๊อปนึกเลยอ๋อทฤษฎีบทเศษเหลือ ทฤษฎีบทเศษเหลือ นะครับเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมากคือการอ่านโจทย์แล้วรู้ว่ามันคือเรื่องอะไร นี่คือปัญหาของเด็กๆหลายๆคนว่าอ่านโจทย์แล้วแบบเฮ้ยมันไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะมันก็ไปต่อไม่เป็นนะครับอ่ะงั้นพี่ป๊อปทบทวนให้พวกเรานะทฤษฎีบทเศษเหลือกล่าวว่าถ้าพี่ป๊อปมีพหุนาม px ซึ่งคือตัวตั้งนะครับ หารด้วย พหุนาม x ลบ c คือตัวหารพี่ป๊อปแอบเขียนให้นะ นี่คือตัวตั้ง นี่คือตัวหาร พหุนาม px หารด้วยพหุนาม x ลบ c เศษที่ออกมา จะ เราจะได้ผลลัพธ์ว่านะครับ เศษที่ออกมาจะมีค่าเท่ากับ pc เศษที่ออกมาจากการหารจะมีค่าเท่ากับ pc หลายคนถามอ้าวพี่ป๊อปครับแล้วพี่ป๊อปรู้ได้ไงว่าข้อนี้เป็นทฤษฎีบทเศษเหลือพี่ป๊อปบอกเลยนะ1จุดสังเกตของพี่ป๊อปนะ1หารได้ลงตัว หารได้ลงตัวแปลว่าอะไรเศษเป็นศูนย์ไงเด็กๆนี่ไงเศษเป็นศูนย์ แล้วยังไงอีกนี่ไง เหลือเศษเท่าไหร่ยิ่งพออ่านไปเรื่อยๆยิ่งรู้อ๋อข้อนี้เขาต้องการเทสเราเรื่องทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับอ่ะโอเคเคลียร์นะเด็กๆจดไว้นะครับถ้าพหุนาม px หารด้วยพหุนาม x ลบ c สิ่งที่เราจะได้ก็คือเศษคือ pc งั้นเรามาดูโจทย์ข้อนี้กันว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะ เขาบอกว่าถ้า x ลบ a หารด้วยตัวเนี้ยหารตัวเนี้ยได้ลงตัว เราอยากจะบอกว่า เวลาเราเจอโจทย์โอเคทฤษฎีบทเศษเหลือพูดถึงเศษ แต่ถ้าสมมุติว่าหนูเฉลียวใจขึ้นอีกนิดนึง ดูนี่ เจ้า x กำลัง2ลบ 8x บวก16เนี่ย เราสามารถแยกตัวประกอบพหุนามได้เป็น x ลบ4คูณ x ลบ4ฉะนั้นโจทย์บอกว่า x ลบ a หาร ได้ลงตัว พี่ป๊อปบอกเลย ชัดเจน ไม่ต้องคิดเยอะ เนี่ย a ตอบ4จริงปะ เพราะฉะนั้น a เท่ากับ4 เพียงแค่นี้ ต่อให้มันจะเป็นเรื่องทฤษฎีบทเศษเหลือแต่ถ้าเรามีวิจารณญาณหรือมีความช่างสังเกตมากขึ้นอีกนิดนึง เห็นปะไปได้ดีกว่าเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เขาบอกว่าแล้ว x ลบ2หารไอ้ตัวเนี้ยเหลือเศษเท่าไหร่เพราะฉะนั้นดู ตรงเนี้ยพี่ป๊อปขออนุญาตใช้เศษเหลือสอนพวกเราด้วยพี่ป๊อปตั้งเลย px เท่ากับนี่เลยครับตัวตั้งปึ๊บ x กำลัง3ลบ 4x กำลัง2 a คือ4เนาะ บวกอะไรครับ 4x บวก3ดูนะครับ หารด้วยเลยครับโจทย์บอกว่าหารด้วย x ลบ2พอหารด้วย x ลบ2เด็กๆมองเทียบเลยครับ นี่หารด้วย x ลบ4 x ลบ4เศษคือ pc หารด้วย x ลบ2เมื่อกี้ x ลบ4เศษคือ pc ฉะนั้นหารด้วย x ลบ2เศษคือ p2 ครับ px ทุกอย่างเป็น x ฟังดีๆนะ px ทุกอย่างเป็น x p2 ทุกอย่างเป็น2ก็คือเอา2เสียบตรงที่ x หมดเลยจะกลายเป็น2กำลัง3ลบ4คูณ2กำลัง2บวก4คูณ2บวก3แล้วคิดเลขออกมานะครับ2กำลัง3ได้8นี่นะครับแล้วก็2กำลัง2 4 4 4 16ก็ลบ16บวก8บวก3ปรากฏว่า8บวก8เป็น16 16ลบ16หมดไปเหลือ3คำตอบของข้อนี้จึงตอบ3ถามว่าข้อนี้สามารถออกข้อสอบเป็นข้อสอบเข้าม.4 ได้ไหมสบายบอกเลยว่าสบายนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ป๊อปย้ำกับพวกเราตั้งแต่ต้นคลิปคือ1อ่านโจทย์แล้วต้องรู้ว่ามันเรื่องอะไร2กล้าที่จะทำกล้าที่จะเจอโจทย์แล้วแบบเอ้ยเราวิเคราะห์อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ กล้าที่จะ ออกนอกกรอบ 3ต้องคิดว่าบางครั้งต่อให้มันเป็นเรื่องนี้แต่มันมีความรู้เรื่องอื่นไหมเช่นตรงนี้ เห็นปะ หนูก็จะทำได้ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่เด็กๆ